ทิง พรุ่งนี้ไปเรียนพิเศษไหม
ไม่อะ
ดีเลยเนี่ย มันมีสวนน้ำเปิดใหม่อยู่อ่ะ ไปเที่ยวกันป่ะ
ได้
เนี่ย
โห ไม่ไปว่ะขี้เกียจไป
ไปดิ อยากไปอ่ะนะ ไปไป
บอกไม่ไปไง
ไป
ไม่ไป
ไปสิคะไป
อะไรบอกไม่ไปไง
ทำไมไม่ไปอ่ะ
เสาร์อาทิตย์นี้เว้ย กลับไปเยี่ยมแม่อยู่บ้าน
สาบานว่าหน้าอย่างนี้นะกลับบ้าน
อ๋อ อยากกลับบ้านทำไมวะ
แล้วบ้านอยู่ที่ไหนอ่ะ
ทุ่งหว้าไปเที่ยวบ้านเราป่ะ มีช้างด้วยฝาแฝดไงไปเปล่า
ทิงคะ เมื่อเช้าเนี่ย คุณกินสุนัขเป็นอาหารเช้าหรือเปล่าคะ
ช้าง
นี่
โอ้ไม่
แล้วนั่นจะไปเมื่อไหร่
เนี่ยจะไปละ
เออ เอามาอ่านบ้างดิ อะไรเนี่ย เฮ้ยทิง นี่จดหมายถึงแกหรือเปล่าอ่ะ อะไรเนี่ย จดหมายอะไรเนี่ย ถึงน้องทิงสุดหล่อ พี่คิดถึงเสียงเห่าหอนของน้องมาก
เหรอ
เมื่อไหร่น้องจะกลับมาเห่าหอนให้พี่ได้ยินอีกสักที
มั่วมั่ว บอกว่าคิดถึงทิงสุดหล่อเว้ยเบื่อมั่ว ไปละ
เออ เดินทางปลอดภัยเว้ย เออ
ถึงทิงเพื่อนรัก สวัสดีเพื่อน จำเราได้ไหม เราอาร์มไง อยู่ที่นู่นเป็นยังไงบ้างล่ะ สบายดีไหม นานมากแล้วนะที่เราไม่ได้เจอกัน เรามีอะไรหลายอย่างที่อยากเล่าให้เธอฟัง เราคิดว่าถ้าเธอฟังแล้ว ก็คงอยากจะกลับมาแน่เลย 2 วันแรกกับการท่องเที่ยว ที่แรกน้ำตกธารปลิว จำได้ไหมที่เราเคยเล่นด้วยกันตอนเด็ก ตอนนี้ที่นั่นก็ยังคงอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากร แบบว่าน้ำใสไหลเห็นตัวปลาเลยแหละ ป่าก็ยังคงอุดมสมบูรณ์ อากาศก็ดีดี น้ำตกธารปลิว เปรียบเสมือนสวรรค์ของนักท่องเที่ยว สถานที่แห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรทางน้ำ มีธรรมชาติที่สวยและงดงามอย่างยิ่ง เดินทางจากที่ว่าการอำเภอทุ่งหว้า ไปยังน้ำตกธารปลิว เป็นระยะทางประมาณ 13 กิโลเมตร การเดินทางต่อไปนี้ เราได้ไปที่พิพิธภัณฑ์ช้างดึกดำบรรพ์ของอำเภอทุ่งหว้า ที่นี่ถือเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งแรกของอำเภอทุ่งหว้า เรารู้สึกตื่นเต้นและดีใจที่ได้มีโอกาสเข้ามาสืบค้นหาความรู้ ที่สำคัญไม่คิดค่าเยี่ยมชม ทั้งนี้มีทั้งนิทรรศการช้างคู่บารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่วนเราชอบช้างไทยสมัยอดีต เรารู้สึกว่าสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทยเป็นสัตว์ที่กล้าหาญมาก และก็ชมวิดีทัศน์ของช้างสเตโกดอน สนุกมาก ตื่นตาตื่นใจไปกับซากฟอสซิลที่มีอายุราวล้านปี และอีกที่นะ ถ้ำเลสเตโกดอน จึงถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่กำลังมาแรงของอำเภอทุ่งหว้า จังหวัดสตูล เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์และธรณีวิทยา แต่อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นเรื่องหนักๆเครียดๆทางวิชาการเลย เพราะภายในถ้ำสเตโกดอนมีความยาวกว่า 4 กิโลเมตรนี้ ถือเป็นถ้ำน้ำเค็มที่มีความยาวที่สุดในประเทศไทย อีกทั้งยังมีความงดงามไปด้วยหินหอกหินย้อย ผสมกับเกร็ดความรู้เกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์ซากฟอสซิลต่างๆ แล้วก็ทำให้การท่องเที่ยวภายในถ้ำนี้เต็มไปด้วยความเพลิดเพลินไม่น้อยเลย ถ้ำเลสเตโกดอน จุดเริ่มต้นของการล่องถ้ำเลสเตโกดอน อยู่บ้านคีรีวงศ์ การเดินทางจากอำเภอทุ่งหว้าไปยังถ้ำเลสเตโกดอน เป็นระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตร ระหว่างที่ผมนั่งล่องเรือแคมนู ผ่านเข้าไปในถ้ำ หัวใจของผมมันรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ภายในถ้ำมืด เห็นเพียงไฟสลัวๆที่สะท้อนกับผิวน้ำและผนังถ้ำ มันเป็นความสวยงามของธรรมชาติอย่างอัศจรรย์ ดุจดังศิลปินมาสร้างสรรค์ไว้ฉันใดฉันนั้น ระยะเวลา 2 ชั่วโมงในการชมความสวยงามภายในถ้ำมันช่างรวดเร็วเหลือเกิน และแล้วสิ่งที่ปรากฏต่อหน้า ทุกคนตกตะลึง เมื่อเห็นแสงลอดผ่านที่เบื้องหน้าปรากฏเป็นรูปหัวใจ นี่แหละ ที่ทุกคนกำลังตามหาหัวใจปลายอุโมงค์ เป็นอันสิ้นสุดของการลอดถ้ำเลสเตโกดอน จากนั้นเราก็ได้นั่งเรือยนต์ล่องมาตามคลองประมาณ 15 นาที เราก็ถึงจุดชมวิวบ้านท่าอ้อย ซึ่งจัดเป็นสวนสาธารณะ มาถึงในช่วงเวลาตอนเย็นพอดี อากาศกำลังสดชื่น ประกอบกับความงามของสวนสาธารณะ มันเป็นบรรยากาศที่อยากจะให้เธอมาเห็นด้วยตาของเธอจริงๆ มันเกินคำบรรยาย แต่ในความงามของธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกธารปลิว ถ้ำเลสเตโกดอน และสวนสาธารณะท่าอ้อย เราก็พบกับสิ่งที่ทุกคนไม่ต้องการ แต่มันมาจากไหนล่ะ มันคือขยะ มันคงจะเกิดจากความมักง่ายของคนเรา ที่ขาดจิตสำนึก ขาดความรับผิดชอบ อีกนานไหม ที่ทุกคนจะรู้คุณค่าของธรรมชาติ และท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ผมจะรอวันนั้น หวังว่าเธอคงจะกลับมา เห็นความงามของธรรมชาติที่บ้านของเรา
โห ที่นี่สวยมากเลยเนาะ ถ้าฝนไม่ตก คงจะสุดวันนี้แน่เลย
เราก็ว่าอย่างนั้นแหละ เหนื่อยจังเลยเนาะไปเที่ยวมาทั้งวันเลยอ่ะ
อืม ใช่ แต่มันก็สนุกดีเนาะ
เราก็ว่าอย่างนั้นแหละ เนี่ยไม่ได้เที่ยวมาแบบนี้อ่ะนานมากแล้วเนาะ
นึกถึงไอทิ้งมันเลยอ่ะ
ใช่ตอนเด็กๆอ่ะที่เราเคยมาเล่นที่นี่ด้วยกันโดดน้ำกันตูมตามตูมตามเลยเนาะ
อืม อยากให้ทิ้งมันกลับมาจังเลยอ่ะ
เฮ้ย เราก็เหมือนกันอ่ะ หวังว่าคงมีสักวันนะที่มันจะกลับมา
อืม ใช่ อืม ใช่ คิงไม่ได้กลับมานานแล้ว
เนี่ยถ้าทิงกลับมา ทิงคงตกใจน่าดูเลยนะเพราะว่าที่ทุ่งหว้าเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากเลยมีสถานที่ท่องเที่ยวเกิดใหม่มากมายแล้วก็ แต่ละที่เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่
แต่มันก็น่าเสียดายอ่ะ ที่ ธรรมชาติของเราก็อุดมสมบูรณ์ป่าไม้ก็ดีอากาศก็ดี แต่นักท่องเที่ยวนะสิชอบทำลายสถานที่ท่องเที่ยวชอบนำขยะมาทิ้งอยู่เรื่อยเลย เธอว่าไหมอ่ะ
อืม ใช่ ทำให้ตอนนี้ทำให้ขยะเต็มเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อืมเราอยากให้เขาเที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์กันดีกว่าเนาะ
อืม เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ว่า ใช่เราก็ต้องช่วยกันทำอะไรสักอย่างแล้วเพื่อให้สถานที่ท่องเที่ยวที่ทุ่งหว้าของเราเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมดีไหม
อืม ดี
งั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า
โอเค ไป
อีกนานไหมที่ทุกคนจะรู้คุณค่าของธรรมชาติและท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ผมจะรอวันนั้น หวังว่าเธอคงจะกลับมาเห็นความงามของธรรมชาติที่บ้านของเรา